สวัสดีครับทุกๆคนครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผม Seebeam นะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาพาทุกๆคน ไปที่เกาะสีชังกันแต่วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวตอนนี้เราอยู่กับนี่ คุณน้ำฝน
สวัสดี
เออนี่เราอยู่กับแขกผู้มีเกียรติเลยนะ
แกะยังไง
เก่ง โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวรีบเดินทางกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปครับ เออทุกคนครับเราอยู่ที่เขาสามมุกนะฮะก็คือเป็นที่ที่มีลิงนะทุกคนนะฮะ
พี่ฟิล์มมันกินรถ
ที่เห็นจากแว่นอะไรพวกเนี้ยคือแว่นมันเบี้ยวไปแล้ว ไม่เอาลงมา ที่นั่งดัดแว่นเมื่อกี้ ผมขออนุญาตไม่ถ่ายเข้าไปตอนตอนที่เข้าไปในวัดนะเพราะว่าเราแทบไม่ได้เข้าไปไหว้เลย
พี่ซีบี
เหตุผลง่ายมากครับ ลิงแม่งปวดรถครับ ไหว้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ไปไหว้วัดอื่นกันก็ได้ครับ
ระวัง
เดี๋ยวเราไปที่เอ่อเขาเอ่อเขาเรียกว่าไงเกาะสีตังกันเลยดีกว่านะไปครับ
ไม้ตาย
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบนเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือพวกคุณบัวเนี่ยเพื่อนๆเราเขาข้ามไปฝั่งนู้นตั้งแต่บ่ายสองเราได้ไปรอบสุดท้ายเลยคือรอบหกโมงเย็น เนื่องจากการขับรถหลงทางยังขอย้ำ ไอ้พวกลิงกูเกลียดมึงไปเดี๋ยวเราข้ามเรือกันดีกว่าไปครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะสีชังแล้วเนื่องจากเมื่อวานเนี้ยคือฝนมันตกครับเมื่อวานแล้วกว่าจะได้ออกจากเรือมาถึงเกาะเนี่ยมันก็ได้รอบเรือตอนหกโมงแล้วเรามาถึงกันก็ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มก็เลยเลือกที่จะไปกินข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยเลยเพราะเหนื่อยมากๆแต่วันนี้นะฮะตอนเช้าตอนนี้อยู่ที่หาดถ้ำพังนะครับ อ่ะเพื่อนเราอีกสี่คนนะฮะอยู่กันที่แหลมจักรพงศ์
ฮัทกำลังเต้น เต้น เต้น แล้วก็เต้นอยู่ นี่คือพ่อหนุ่ม ของเรา ที่กำลังเดินลงไปเพื่อถ่ายรูป
ซึ่งตอนนี้เขากำลังเดินทางมาตรงนี้
일 더하기 이는 귀요미, 이 더하기 이는 삼 더하기 삼은 끼끼 귀요미.
ซึ่งเราเดินทางมาตรงนี้ง่ายมาก เราเดินทางผ่าน Skylab Skylab คืออะไร Skylab คือตุ๊กๆครับ ที่โรงแรมของเราที่เราไปพักมาเนี่ย เขาจะมีให้เราเลือกระหว่างการเช่ามอเตอร์ไซค์กับการเรียก Skylab เรียก Skylab ซึ่งการเรียกผมว่าการเรียก Skylab เนี่ยมันคือดีกว่า เพราะว่าเหมือนเราได้อุดหนุนคนที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ด้วย เขาเรียกคนท้องถิ่น เขาจะขับตุ๊กๆนะฮะเพื่อที่ให้เราเนี่ยเอ่อเลือกที่จะเดินทางได้สี่ที่สี่จุด เพราะฉะนั้นแล้วเราได้มาหาดถ้ำพังที่เป็นที่แรก แล้วเรายังสามารถโทรเรียกเขามารับได้อีกสามที่ มันคือการประหยัดแล้วก็การสร้างรายได้ให้กับคนพื้นที่ด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการถ่ายรูปกัน ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็มันจะกินข้าวกันแล้วนะครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เจอเพื่อนกันแล้วแบบจริงๆจังๆ นี่
กว่าจะได้เจอกัน
กว่าจะได้เจอกัน คุณบัวทำอะไรอยู่อ่ะ เรากำลังจะกินข้าวกันนะฮะอยู่ตรงริมชายหาดนั่นแหละกันอยู่ตรงที่หาดถ้ำพังนะฮะ ก็ตอนนี้เรากำเรามีอ่าสิ่งที่เรียกว่าหมึกนึ่งมะนาว
ไม่เคยเห็นนะคะตั้งแต่เกิดมา
ข้าวผัดกุ้งแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังสั่งอ่า นั่นเนี่ย
แล้วกำลังมา
มาเร็วมากปลากระพงทอดน้ำปลาครับทุกคน น่ากินมากได้งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยครับไปครับ
ให้กินข้าวไป
ก่อนเอามาอ่ะบทที่จะโยนไปนะคุณเช็คไหนๆก็จะนี่ละก็เอ่อถ้าคุณเช็คชอบผู้ชายแต่ว่าแบบคุณเช็คเป็นแฟนคุณบัวมาคุณเช็คจะเลิกบอกเลิกคุณบัวยังไงอ่ะไหนลองนะหนึ่งสอง action
เธอเธอตักมาให้หน่อยดิ ทำไมเธอตักช้า
เรื่องของกู
take สอง take สองมา
เธอเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำตัวแบบเนี้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ทำตัวแบบนี้ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาให้เลยอ่ะ
ไม่อยากให้
มีคนอื่นใช่ปะ
อ๋อ แป๊บนึง
เรื่องเลย
ไม่ใช่แล้วอีบัวคือหน้าแบบ
จริงจังมาก
ใช่ไหมเป็นคนที่น่าจริงจังกับแบบเวลาแบบเหมือนเรื่องจริง
คือ
เหมือนผัวเหมือนผัว
คือมึงช่วยหา dialogue ที่มันลงกับกูได้ไหมกูจะต้องร้องไห้แล้วกูจะต้องเดินลงไปตายอยู่ในทะเลแล้ว ถ้ามึงปูมาใหญ่ขนาดนี้
เอาเลยเอาให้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  สวยเนาะตรงนู้นอะ
อ๋อเธอเรามีอะไรจะบอก เราว่าเรา
หยุด ฮาร์ดคือใคร ใช่คนที่ชื่อฮาร์ดใช่ไหม
ทำไมไม่พูดอะไรเลยนะ
เธออย่ามาโกหก
แต่เราว่าเรามีอะไรจะบอกคือ เราว่าเราชอบผู้ชายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ เราคงอยู่กับ เธอมากเกินไปมั้ง
ไอฮาร์ดตัวนั้นใช่ไหม
ตัวนั้น หยุดไม่ ได้แล้ว บอกกู
สวยนะ สวยเนาะ
อืมอืม
เออ เป็นไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นไรคิดอะไรนิดหน่อย
ปกติไม่เป็นอย่างนี้นะ
อืมเธอเรามีอะไรจะบอก กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวมากเลย เฮ้ยเรารับไม่ได้จริงๆว่ะ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ครับผมนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เอ่อออกมาจากเกาะสีชังกันแล้วเรามาอยู่กันร้าน Daydream นะครับผมก็อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานการกีฬาชลบุรีนะครับผมอยู่ตรงซอยนาคมนเสรีเอ้ยสิบแปดนะครับงั้นเดี๋ยวระหว่างเนี้ยเราจะนั่งคุยเล่นกันไปแล้วก็เดี๋ยวกินไอติมกันงั้น เราไปดูความสวยของร้านนี้กันเลยดีกว่าครับ ครับผมแล้วสำหรับทริปเกาะสีชังทริปนี้นะครับก็ขอจบไว้ที่ร้าน Daydream ร้านนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบร้านคาเฟ่แบบนี้อย่าพลาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในทริปเที่ยวต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย